สบายดี สบายดีพี่น้อง บาดนี้ มาเบิ่งก้อยไข่มดแดง ก้อยแซ่บๆ นำกันพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เจ๊อ้วนเฮ็ด
เตรียมสิกินข้าวเที่ยงเนาะ
ก้อยไข่มดแดง มีหยังแหน่ มีทอดปลา
ซั่วไก่
ก้อยไข่มดแดง โอ้โธ่
แล้วก็คั่วลง
ก้อย ก้อย หอมลงพี่น้อง อาหารหากินยาก โอ้โธ่ พี่น้อง มาเด้อ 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 เบิดสู่ผู้สู่คน ของแซ่บ ข้าวคั่วหัวหอมลง ขะล่นบาดนี้พี่น้อง
จนเป็นเปะ มีแต่ว่าอยู่หน้าบ้านบ่ตึง เพราะว่าไปแหย่ อยู่หน้าพี้ เพราะว่าจนเป็นเปะ ดอนเขาขาดนะ
ก้อยปลาแล้วก็ก้อยไข่มดแดงแล้วก็ซั่วไก่พี่น้อง อาหารมื้อนี้แล้วก็ทอดปลา
ตัก ตัก
เจริญอาหาร
มีแต่อาหารแซ่บ
ๆ ตักซั่วไก่
ซั่วไก่พี่น้อง
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ เอฟซีทุกท่าน
เบิ่ง
ข้าวเที่ยงให้อ้วน
โอ้ เมนูมื้อนี้พี่น้อง ยายอ้วนกำลังขะลนขะลนพี่น้อง
ขะลนให้มันเข้าเกลือเข้าแป้งนัวเนาะพี่น้อง
โอ้ ก้อยไข่มดแดงฝีมือยายอ้วน ถ้วยหนึ่งพี่น้อง
ยายอ้วนแล้วก็แล้วหดผักหดหญ้าก็มาเฮ็ดกิน กินข้าวเที่ยง
อันนี้ซั่วไก่
ตัวนี้ซั่วไก่ ตัวนี้ทอดปลา
ทอดปลา ก้อยไข่มดแดง
ตักกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
โอ้
อาหารแซ่บๆ มื้อนี้
แบ่ง ป๊าดโถ ได้สองถ้วย ใส่มันถ้วยนี่ นี่พี่น้อง อาหารจานโปรด มา มาเบิดสู่คู่ กว่าสิได้กินได้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ป๊าดโถ
มาเด้อบัดนี้ งอกไป
มา มา กินข้าวนำกัน
ยังไง
อยู่เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง มา มากินข้าวนำกันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่าวแพงก็หิวข้าวเลยพี่น้อง
อยู่ไฮ่อยู่นา
โอ้
มาลุงมา
ทอดปลา มีแต่อาหารแซ่บๆ มื้อนี้ มา มาพี่น้อง กินข้าวนำกันเบิดสู่ผู้สู่คน หิวข้าวแล้วพี่น้อง บ่าวแพงก็สิขอเวลากินก้อยไข่มดแดงก่อนพี่น้อง จากกินข้าวแล้วเนาะ ก้อยไข่มดแดงกินแซ่บคักขนาด อีอ้วนก็สิเก็บถั่วไปให้เขาเจ้าสั่ง สั่ง 5,000 กีบ มัดละ 10 บ่ 10,000 กีบ อีอ้วนนะเก็บถั่ว อ๋อ เก็บ ใช่ โอ้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวแล้วเก็บถั่ว มึงมัดละ 10,000 กีบเด้อพี่น้องเด้อ
ถั่วงาม
ยาวงามขนาด
ค่ะ อาหารเนาะ ไอ้แดงมึงสั่งเท่าใด
20,000 จักอยู่ไส
สั่งก็คือจักอยู่
นี่พี่น้อง อุ้ย งามคักอีหลีนี่
ทั้งกรอบทั้งหวาน
กรอบทั้งหวานพี่น้อง
ถั่วกรอบถั่วหวาน
นี่บ่าวแพงสิกิน แซ่บ
ไปให้แม่เฒ่าแวนน่ะเด้อ มัดหนึ่ง
ลาวสั่งบ่
สั่งหั่นแหละ มันบ่พอ วานนี่กูเก็บเข้าเมือแล้วว่ะ อีติงว่า คันมื้อใดเจ้ามาขายอันหมากถั่วเลยแว่ข่อยแน่เด้อ
พี่น้อง
อีติงบอก มื้อใดเจ้าเก็บหมากถั่วเข้ามาขายเนาะ
แซ่บ
เลยแว่ข่อยแน่เด้อ
บ่าวแพงหยำถั่ว ถั่วบ่ได้ซื้อ กินได้เลย เขาสั่ง
หมากตัวใดมันสูงนี่มันสิงาม หมากตัวใดมันตั้งขี้ดินมันก็สิงอ หมากบ่ซื่อ เพราะว่ามันเป็นตั้งแต่เหง้าขึ้นเด้ บอกขายข้อยเก็บหมากถั่ว
เดี๋ยวเป็นหลายๆ นี่เก็บบ่ทันแหละพี่น้องนี่ ถ้าเบิ่งโลดนี่เป็นพร้อมกัน
อันนี้มันหักกะเริ่ม ขายถั่วกับแตงแล้วใส่กัน เก็บมือละกระสอบ แตงกับกำลัง
ยายอ้วนนะเก็บมื้อละกระสอบพู้น แต่อวบๆ อ้วนๆ พี่น้อง
อันนี้นะ ผู้ลางคนก็สิบ่มักแก่แฮง เพราะว่าผู้ลางคนก็มักตึงแฮง ผู้ลางคนก็บ่มักตึงแฮง
เออ ตัว หาเลาะเก็บเอา ย่อนเอาพี่น้อง ย่อนเอาหมากใหญ่ๆ อ้วนๆ โอ้ย ตาสะออน
ระวังเด้อ เหยียบเพื่อนเด้อ
คือนี่กำลังออก เป็นหลายแบบส่ำเนาะ บ่าวแพงก็เสียหญ้าสวนอยู่ พี่ เก็บเอา ใหญ่ขึ้นนับมื้อนับมื้อได้นี่ <coughs> จักหน่อยเก็บบ่ทันนี่เนาะ
ไอ้แดงมื้อใดสิเอาไปให้
จักแหละ มันจักมัด เขียวงามแท้ๆ พี่น้อง โอ้ ถั่วฝักยาว
ไปให้ยายนวลตำแน่ เพิ่นได้เป็นบาดเก็บคู่มื้อคู่มื้อ พอแล้วพี่น้อง เอาส่ำเขาเจ้าสั่งเนาะ
อ๋อ
ทันได้เฮ็ดหมากเป็น
เพิ่นก็สิไปเฮ็ดหมัดพี่น้อง
นี่เขาไปกล้วยนี่ ลูกนี้ไม่กิน เบิดละบ่ ก็บ่เก็บให้มันเบิด บัดแล้วละมันอันนั้นได้หั่นน่ะ หมากอยู่ในอยู่ อันนี้มันส่องหา
อีหยังหั่น
มันสิห่างเฮียงหมดแหละ ข้างในมันน่ะ
โอ้ย ข่อยเก็บเบิดเลย
ข้างนี้มันมีมันเอาไปขาย
เบิดปากตีน
พอแล้วพี่น้อง บัดนี้ไปเฮ็ดหมัดแล้วบัดนี้ ผักโอ้น้องแก่แล้ว กินบ่ทันแก่เลย ยายอ้วนมันก็สิเฮ็ดมัดแบ่งมาให้ไผแหน่ ให้ยายนวล
ยาวขนาดเลย
พากันเฮ็ดมัดพี่น้อง แบ่งไปให้ยายนวลนำพี่น้อง ให้แม่นวล ให้แม่นวลตำ พี่น้อง มาฮอดบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดมัดให้แม่นวล แบ่งให้แม่นวลไปตำ แล้วก็
คนสั่งนำ
ให้คนสั่งซื้อนำพี่น้อง คนแถวบ้านนี่แหละ ครูดาวก็สั่งนำบ่าวแพงพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่พี่น้อง สบายดี สบายดี